อ่ะครับผมมื้อนี้นะครับก็มาทดลองก่อนส่งนะครับผมอ่าจานรีโมทสามเม็ดนะครับผม จานรีโมทสามเม็ดนะครับผม ลูกนะครับผมบอติดนะครับบอกอดบอดูดกันนะครับผมนี่เนาะ อ่ะมาลองเบิ่งก่อนนะครับผมขั้วหกเอี่ยวนะครับผมกดครับ อันนี้ขั้วหาสองครับขั้วหาสอง บ่เป็นขั้วหกเอี่ยวเนาะขั้วหกเอี่ยวข้างนอกนะครับกดครับนี่ครับผมเก็บเงียบนะครับผมนี่ครับปั๊บปั๊บปั๊บเลยนะครับ นะครับ นะครับ ลูกเต้นนะครับผม นี่เนาะ นี่นะครับ เต้นทุกเม็ดนะครับผม นะครับ นะครับ นะครับผม มาเบิ้งหกเอี้ยวครับผม นี่เนาะ กดครับ เก็บเงียบเลยนะครับผม อันนี้ก็ลูกเต้นคือกันนะครับผม อันนี้บ่ได้ปาหนานะครับผมบ่ได้ปาหนา นี่ครับ อ่ะมาเบิ้งปาหนาครับ ปาหนานี่เป็นเม็ดเดียวนะครับผมอันนี้ผมเห็ดแถมไปให้นะครับผม นี่เนาะ นี่ครับ นี่นะครับเงียบคือกันนะครับอันนี้ลงเหรียญที่ละเม็ดนะครับผมอันนี้ลงเหรียญที่ละเม็ดนะครับ หรือขันดื้อลงสองเม็ดเลยก็ได้นะครับผม นะครับเป็นกดเอาหกหาสองเอียวเลยนะครับผมนี่เนาะ นะครับ นี่เนาะ อันนี้มาเบิ้งขั้วหกเอียว นะครับปั๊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 บเลยนะครับ นะครับ ลูกเต้นนะครับผมลูกเต้นนะครับ นี่เนาะกดครับ นะครับ เดี๋ยวส่งให้ครับผม